สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเฟิร์นนะคะ ตอนนี้เฟิร์นยืนอยู่ที่ฟอร์ดนิเวรา รามอินทราค่ะ เห็นวันนี้นะคะก็คือจำแลงแปลงกายเป็น MC ชั่วคราวนะคะ เนื่องจากวันนี้เนี่ยมีงานจัดงานที่โชว์รูมค่ะ วันที่ 21-22 ก็คือเสาร์อาทิตย์นี้นั่นเองนะคะ ยังไงทุกคนก็เรียนเชิญมากันให้เยอะๆนะคะ ส่วนเรื่องระบบความปลอดภัยของเราไม่ต้องห่วงค่ะปลอดภัยแน่นอน 100% นะคะ แต่ว่าวันนี้เฟิร์นมีรถคันพิเศษค่ะ ที่จะนำเสนอทุกๆคนค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ นี่คันนี้นะคะ ชุดแต่งคือเท่มากๆ ส่วนมากเนี่ยลูกค้ามักจะถามว่ากันชนเหล็กมีแบบไหน ก็คือจะบอกเลยว่ามีเยอะมากๆ แต่ว่าคันนี้เนี่ยแต่งเป็นทรง Hamer ให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็กระจังเนี่ยเฟิร์นเปลี่ยนเป็นทรง Raptor ให้ด้วย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นรถคันสีดำแต่ก็จะตัดกับสีดำได้อย่างลงตัวมากๆนะคะ ตกแต่งด้วยสกู๊ปค่ะ อันนี้เป็นสกู๊ปทรงสูงนะคะ สี two-tone ตัดกันสีดำด้านกับสีตัวรถนั่นเองนะคะมาด้านข้างกันบ้างค่ะ ซึ่งด้านข้างนะคะ อันนี้เนี่ยติดซุ้มล้อมีหมุดแต่ว่าเป็นสีดำเงาทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองค่ะ ลายล้อแม็กเองลายนี้ก็คือเท่มากๆนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นยางมอนสเตอร์ด้วยค่ะ ที่เห็นนี่ขอบ 20 นะคะ คันนี้คือ Wildtrak นั่นเอง ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าคันนี้รถรุ่นอะไรใช่ไหม เพราะว่าเปลี่ยนกันชนหน้า คันนี้คือ Wildtrak นะคะ แล้วก็เดิมๆเนี่ยจะมีเป็นราวหลังคากับตัว sport bar มาให้อยู่แล้ว และคันนี้เป็น 4 wheel ค่ะ แต่งเน้นๆเท่ๆทั้งคัน ซึ่งด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นกันชนเหล็กนะคะ มีตัวสปอตไลท์ด้านหลังให้ด้วย ซึ่งแน่นอนเซ็นเซอร์กับกล้องก็ยังใช้งานได้อย่างปกติเหมือนเดิมเลยค่ะ แคมเปญตอนนี้แน่นๆ จุกๆ ทั้งคันจริงๆ โดยเฉพาะ Wildtrak ขับ 4 1,265,000 ตอนนี้นะคะ ก็คือขอฉีกแบบกระชากราคากันไปเลยทีเดียว พิเศษสำหรับ 2 วันนี้เท่านั้น ราคาเหลือแค่ 1,099,000 บาทค่ะ ถ้าใครสนใจยังไงก็ติดต่อเฟิร์นหรือพี่ต้อมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย